ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป ใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้
คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อย
ความพิเศษก็คือนอกจากเพลงใหม่ๆ มันก็จะมีphoto
ครับ
notebook ข้างใน ซึ่งเป็น อะไรที่หนามากนะครับ
ไม่เน้นขายของนะครับ
170 หน้า 170 หน้า ซึ่งมันก็จะมีรูปของฝากช่วยเปิดหน่อยได้ป่ะครับ
ได้แต่แน่
นี่น่ารักมาก
อ่า
<laughs> มีรูป
เอ็กเซ็กเสี่ยวมาก
แล้วก็มีข้อความที่นักเขียนเองด้วยอยู่ในนี้ตลอด
อ๋อแล้วก็มีจริงๆแล้วก็มีพื้นที่ให้สำหรับแฟนคลับด้วยเขียนด้วยนะ
100 กว่าหน้าเนี่ยครับ ใช่ครับ เหมือนแบบว่าได้เขียนโน้ตบุ๊กไปด้วยกัน
ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน
เขานอนเร็วๆทุกคืน
จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึง
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาว True AF Update ทุกคนนะครับ วันนี้ผม Nat ศักดาทรนะครับ ก็มาอยู่ที่งานแจกลายเซ็นอัลบั้ม 361 องศา Nat ศักดาทรนะครับ ซึ่งเป็นวันแรกที่แจกลายเซ็นของอัลบั้มนี้นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่B2S เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็ครึกครื้นมากนะครับ มีแฟนๆมารอเอาอัลบั้มให้เซ็นกันเยอะแยะเลยนะครับ ก็ดีใจมากๆครับ ถือเป็นอีกวันหนึ่งที่รู้สึกอบอุ่นมากๆ แล้วก็ อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ช่วยอุดหนุนอัลบั้มนี้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นอัลบั้มที่Natทุ่มเทแบบว่าทั้งกายและใจลงไปกับมันจริงๆในทุกๆขั้นตอนนะครับ ก็ดีใจมากๆที่มี หลายๆคนซื้อไปแล้ว แล้วก็บอกว่าคุ้มค่าแล้วก็ดีใจชอบหลายๆเพลงในอัลบั้มนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ ฝาก ช่วยกันบอกต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ว่าชอบอัลบั้มนี้ยังไงนะครับ หรือว่าถ้าไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มากันได้ใน Facebook หรือ Twitter ของ Nat ได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่ซื้อไปแล้วด้วยครับ ขอบคุณจริงๆครับ
ให้ดังหน่อยต้องการ
คนร้องอยู่ข้างหลังด้วยนะ รักทุกคนด้วย
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันให้ดังๆ